ตะกอนมันนอนอยู่ก้นตุ่มเนาะ เราก็จะเห็นน่ะ แต่ถ้าเราอะไปเราตักแรงๆอะตะกอนมันก็จะฟุ้งขึ้นมาน้ำมันก็จะใช้ไม่ได้อะมันจะกลายเป็นน้ำขุ่นไปเลยอะ นั่นแหละค่ะก็คือเหมือนกับว่า เราอะ ยังมีกิเลสที่มันพร้อมตัวที่จะพุ่งขึ้นมาฟุ้งขึ้นมาได้ตลอดเวลาเลยถ้ามันมีอะไรมากระทบ เพียงแต่ว่า ถ้ามันยังไม่กระทบ โดนจี้จุดเราเราก็นึกว่ามันไม่มีแต่จริงๆเรามีตลอดนั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่า เราทันมันไหมสติเรามันตามทันไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าสติเราตามทัน กิเลสคือเราตามทันมันกระทบแล้ว <coughs> เราเห็นมันว่า โอ้ ร่างกายคนเรามันก็เป็นแค่ พลังงานอย่างหนึ่งอะ คือร่างกายเราเนี่ยที่มันเห็นเป็นกายเนื้อเนี่ยนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเป็น พลังงานอย่างหนึ่ง ที่ทำงานประสานกัน